สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ StepGeek Newbie นะจ๊ะยังไม่ได้คิดท่าเลยแต่ไม่ช่างมันเถอะฮะท่านี่ก็ช่างมันวันนี้เนี่ยก็จะเป็นรายการที่สอนให้ทุกคนนั้นรู้จักกับมือถือสมาร์ทโฟนได้มากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เพิ่งหันมาใช้สมาร์ทโฟนดังนั้นรายการนี้ไม่เหมาะกับคนที่เก่งแล้วนะจ๊ะแต่เหมาะกับคนที่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยลองดูตอนที่หนึ่งกันเลยดีกว่าไป คุณอาจจะยังไม่รู้ว่ามือถือของคุณนั้นสามารถทำอะไรได้มากมายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการแชทการถ่ายรูปหรือว่าอะไรก็ตามแต่แต่สิ่งนี้ทำให้มือถือสมาร์ทโฟนของเรานั้นแตกต่างจากมือถือรุ่นเก่าๆที่เราเคยใช้มานะจ๊ะนั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันนั้นทำให้เราสามารถสะดวกสบายไม่ว่าคุณอยากจะแชทกับใครอยากจะถ่ายรูปแล้วตกแต่งแล้วส่งไปให้เพื่อนทันทีเนี่ยคุณก็สามารถทำได้ด้วยสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือสมาร์ทโฟนที่เราเรียกมันว่า Android Android นั้นเป็นระบบระบบหนึ่งที่ทางบริษัท Google นั้นพัฒนาขึ้นมานะจ๊ะเอ่อพูดง่ายๆเลยพูดง่ายๆเลยนะมือถือเครื่องไหนก็ตามที่ใช้ระบบ Android เครื่องไหนทำอะไรได้ส่วนใหญ่เครื่องที่เหลือก็ทำอย่างนั้นได้อาทิเช่นในมือของเราตอนนี้เป็น ไอ คิว เอ็กซ์ สอง สามารถที่จะแชทไลน์ได้เล่น Facebook ได้หรือว่าแม้กระทั่งแชร์อินเทอร์เน็ตได้ก็ตามแต่ เอช ที ซี One ก็ทำแบบนี้ได้เช่นกัน นั่นคือข้อดีของระบบ Android Android นั้นจะทำให้คุณสามารถที่จะนำฟีเจอร์ต่างๆที่เป็นของ Android หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมาใช้ได้ ไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องรุ่นอะไรก็ตามแต่ ขอเพียงแต่ว่ามันเป็น Android เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างไรมาไปชมกันแล้วตอนนี้ในมือก็คือ ไอ คิว เอ็กซ์ สอง นะจ๊ะก็เป็นมือถือจากทาง iMobile ซึ่งเป็นรุ่นตัวท็อปที่สุดของตอนนี้ของทาง iMobile นั่นเองคุณจะเห็นได้ว่าเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้มากมายจากจากตรงนี้คุณจะเห็นได้ว่าเราจะมีพันทิปคาเฟ่นะจ๊ะ WhatsApp อ่าหรือจะเป็น ไลน์ หรือจะเป็น Page Manager ก็ตามแต่เนี่ยทุกคนจะสามารถสังเกตเห็นได้เลยว่านี่แหละคือแอปพลิเคชันที่ไม่ว่าเครื่องจะแพงขนาดไหนคุณก็สามารถใช้งานมันได้อย่างแน่นอนนะจ๊ะการเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันนั้นก็ไม่ยากจะเพียงแต่คุณสมัครเอ่ออีเมลนะจ๊ะของ Gmail เอาไว้เท่านั้นเองถ้าคุณสมัครอีเมลของ Gmail ไว้แล้วเนี่ยทุกอย่างก็จบสิ้นนะจ๊ะเพียงคุณเข้ามาที่ Play Store ตัวนี้ คุณจะสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้นะจ๊ะโดยแอปพลิเคชันของทาง Play Store นั้นจะแบ่งออกมาให้คุณอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเอ่อถ่ายรูปนะจ๊ะเอ่อดูหนังสือหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะจ๊ะตรงนี้จากตอนนี้คุณจะเห็นเลยว่าเราสามารถที่จะแบ่งเกมมาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกม Book and Reference Business Comics Communications เอ่อ Education Entertainment แปลเป็นไทยก็คือหนังสือเอ่อเชิงธุรกิจ Comics หรือว่า Communication นั่นเองนะจ๊ะอันนี้เราจะมาทดสอบเรื่องของคนที่ชอบถ่ายรูปก่อนเราก็จะลากไปที่คำว่า Photography นะจ๊ะหรือว่าภาพถ่ายนั่นเองนะจ๊ะลองหาดูจากภาษาไทยได้นะ เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีแอปให้เราเลือกทั้งหมดสามแบบทางทางซ้ายมือจะเห็นเลยว่ามันเขียนว่า Top Paid อันนี้คือที่จ่ายเงินแล้วมีคนซื้อมากที่สุด Top Free ตัวนี้ก็คือตัวนี้อยากจะแนะนำแล้วกันสำหรับคนที่ใช้ Android ใหม่ๆเนี่ยข้อดีของคุณเลยก็คือว่าคุณสามารถที่จะใช้ Android ได้ในราคาที่มันค่อนข้างจะถูกมาก สมมติตอนนี้คุณถือในมือ สองพัน บาท หรือ สามพัน บาท หรือ สี่พัน บาทก็ตามแต่คุณก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันเหล่านี้ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าแพง สองหมื่น อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ สมมุติเราอยากจะติดตั้ง Camera สามหกศูนย์ ตัวบนสุดซึ่งเป็นแอปพลิเคชันถ่ายรูปที่ยอดฮิตมากๆนะจ๊ะเราก็จะกดเข้าไปแปะอ่า หลังจากนั้นพี่คุณกด install ตรงนี้ แนบ แมะ แล้วคุณก็จะมีแอป permission ขึ้นมาว่ามันจะทำอะไรบ้างนะอาแต่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นแอปดังๆก็ต้องยอมเขาเพราะเราต้องใช้ก็กด accept ไปปั๊บเขาให้นะตรงแถบสีฟ้าจะขึ้นคำว่า downloading จ้ะหลังจากนั้นก็จะมีการ โหลดนะจ๊ะ เดี๋ยวรอรอสักครู่นะฮะในการโหลดจะเห็นได้ว่าเนี่ย Android มันสะดวกมากไม่ว่าเครื่องของเพื่อนๆที่ดูรายการอยู่เนี่ยทำอะไรได้เครื่องเราก็ทำได้เหมือนกันถ้าเพื่อนเขาอยากเพื่อนเขาเล่นเกมบอยได้เราก็เล่นได้เพื่อนเขาใช้อีเมลเราก็ใช้ได้เพื่อนเขาทำอะไรได้เราทำได้หมดนะจ๊ะเพียงแต่มันจะมีลูกเล่นบางอย่างนั่นเองที่ทำไม่ได้อย่างเช่น Galaxy Note อาจจะมีปากกาซึ่งตรงนี้เราก็คงไม่มีปากกาไปแข่งกับเขาก็ไม่เป็นไรถ้าเราไม่ได้ใช้ปากกาอยู่แล้ว Android ก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกันมากๆในการใช้งานนะจ๊ะสำหรับคือทุกเครื่องที่ซื้อมาไม่ต้องกลัวอุ้ยจะใช้ได้หรือเปล่าเสียดายตังค์ยังเลยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ Android เดี๋ยวนี้มันจะแข่งกันที่ความเร็วแล้วก็เรื่องของกล้องถ้าเกิดว่าคุณชอบเราก็มองว่าอืมถ้าคุณชอบนะคุณก็ซื้อเลยแน่นอนมันสามารถใช้งานได้อย่างแน่นอนนะจ๊ะตอนนี้มันก็จะโหลดเสร็จแล้วจ้ะพอขึ้น สิบสี่จุดเก้า ปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า installing ฮะหรือว่ากำลังติดตั้งนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเสร็จถ้าเครื่องเร็วหน่อยก็จะเสร็จเร็วมากอ่าเนี่ย install เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ออกไปที่หน้า Home นะจ๊ะ Android ทุกรุ่นจะมีปุ่ม Home นะเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีแอปพลิเคชัน Camera สามหกศูนย์เด้งขึ้นมานี้แล้วพอเรากดปุ๊บเราก็สามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองนะจ๊ะพูดถึงเรื่องแอปพลิเคชันไปก็ลำบากใจที่จะบอกเพราะว่าหลายๆคนก็ไปให้ร้านลงบ้างหรืออะไรบ้างแต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะทำเองได้เราก็สามารถเลือกแอปที่ตรงใจเราได้มากขึ้นจริงไหมล่ะขั้นตอนง่ายๆคือคุณสมัคร Gmail ของทาง Google นะจ๊ะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จีเมล ดอท คอม สมัครเรียบร้อยแล้วคุณก็มาลงทะเบียนกับ Play Store นะจ๊ะในตัวของ Android นั่นเองก็พอคุณเข้าแอป Play Store เนี่ยมันจะขึ้นมาเลยให้เราใส่อีเมล password ของ Gmail คุณก็แค่ใส่เข้าไปหลังจากนั้นคุณก็สามารถที่จะท่องโลกแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันได้ตามใจแล้วจ้ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นปัญหากวนใจของคนที่ใช้มือถือใหม่ๆนั่นก็คือเรื่องของทำไมลงแล้วหน่วยความจำไม่พออันนี้พูดง่ายๆจ้ะ Android เนี่ยถ้ามีราคาถูกมากๆเนี่ยจะมีหน่วยความจำอยู่ในเครื่องเนี่ยน้อยเราเรียกมันว่า ROM นะ ROM เนี่ยมันน้อยมากนะจ๊ะอย่างต่ำๆเดี๋ยวนี้ต้องอยู่ที่ประมาณสี่แล้วถ้ามือถือรุ่นนั้นต่ำกว่าสี่เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน้อยมากนะฮะวิธีการเช็คง่ายมากครับเพียงคุณไปเข้าไปที่คำว่า setting จ้ะ หลังจากนั้นคุณเข้าไปที่คำว่า storage หรือว่าที่เก็บข้อมูลนั่นเองในภาษาไทยนะจ๊ะ ตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเราสามารถที่จะ ลงแอปพลิเคชันได้นะจ๊ะอย่างตัวนี้เนี่ยสเปคของมันคือ ROM สี่กิกอ่าแต่พอเหลือใช้จริงๆเนี่ย เหลืออยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดเก้าแปด กิกะไบต์ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เลยนะฮะ เหลือเท่านี้ก็สามารถลงแอปพลิเคชันได้เท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นว่ากันไปนะจ๊ะ ตอนนี้เราติดตั้งแอปไปแล้วเท่าไหร่ก็จะเขียนขึ้นมาให้เราดูนะจ๊ะ คือตัวเนี้ยเป็น ROM ภายใน คราวนี้มันก็จะแบ่งไปเป็นหน่วยความจำภายใน คือเวลาคุณถ่ายรูปมันจะมาเก็บในตรงนี้นะจ๊ะ แบ่งออกมาอีกเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สาม นะจ๊ะ อันนี้ก็จะไว้ลงพวกเพลงเห็นไหมฮะ pictures นะฮะ ลงพวกเอ่อ audio นะฮะ ก็คือเสียงเพลงนะฮะ ที่เราดาวน์โหลดมามีเท่าไหร่ แล้วก็มี cache เท่าไหร่นะจ๊ะ cache data นี่ก็จะทำให้เราเนี่ย หมายว่าเป็นขยะของเครื่องนั่นเองนะจ๊ะ ก็ยังสามารถที่จะ ลบออกได้ถ้าไม่จำเป็นนะจ๊ะ วิธีการลบ cache ก็ไม่ยากฮะ เราก็กลับไปที่เรื่องของเดิมของเรา คือเข้าไปที่คำว่า Play Store นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็เพียง search นะจ๊ะคำว่า Cache Cleaner จ้ะ พอพิมพ์คุณพิมพ์คำว่า Cache Cleaner ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะจ๊ะ คุณก็จะเห็นได้เลยว่ามีแอปพลิเคชันเนี่ยออกมาใช้เนี่ยมากมาย นะฮะ แอป Clean แอป Cache Cleaner เนี่ยใช้ได้มากมายนะฮะ แล้วก็เลือกตัวที่มันฟรี อย่างนี้เราโหลดไปแล้วเป็นตัวที่เป็นรูปไม้กวาดเนี่ย Clean Master Cleaner นะฮะ ฟรีปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ตัวไม้กวาด นะฮะ พอเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีบอกเลยว่าเนี่ย เอส ดี card เนี่ยฮะ ทางซ้ายใช้เท่านี้นะ เครื่องคุณเนี่ย ใช้ไปแล้วเท่านี้นะ เหลือเท่านี้นะ อย่างนี้มันก็จะถือว่าเยอะมากนะฮะ แล้วก็จะกดไปดู junk file ฮะ ก็จะเห็นว่ามี cache ในแต่ละอันเนี่ยเยอะมากนะฮะ เยอะมาก พอเรากด clean ปุ๊บเนี่ย เราสามารถล้างไปได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมกเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ เผื่อไม่เจอนะจ๊ะ ข้างล่างทางซ้ายมือจะเขียนว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมก ก็คือเป็นขยะของเครื่องที่ไม่จำเป็น กด clean ฮะ แล้วกดโอเค ก็จะเป็นการเคลียร์ cache ทำให้เราสามารถที่จะใช้พื้นที่ของเครื่องได้มากขึ้นไปอีกนั่นเองนะจ๊ะ เป็นอย่างไรบ้างสำหรับ StepGeek Newbie นะจ๊ะสำหรับมือใหม่ใช้สมาร์ทโฟนก็จะเห็นเลยว่าเรื่องการโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็การดูแลเครื่องของเรานั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนั้นพยายามที่จะใช้สมาร์ทโฟนอย่างคุ้มค่าแล้วกันเนาะถ้าอะไรที่เราปรับแต่งเองได้ก็คงจะสามารถทำให้เรานั้นใช้ได้ตรงใจเรามากกว่าเดิมอีกเยอะเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับวันนี้ StepGeek Newbie ขอล่ำลาไปก่อนสวัสดีจ้า